กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมเนี่ย เกมรวมอนิเมะนะเป็นพิกเซลนะงานดีมาอีกแล้วนะครับผมก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเกมแนวตัวไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะไปดูที่เว็บโอท็อปอัพ หลักของเราได้เลยว่ามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็แพ็คตามนี้เลยครับสำหรับ Ragnarok Rebirth Wuthering Waves นะ Black Clover นะฮะ Summoners War ทุกเวอร์ชัน Ragnarok ทุกเวอร์ชันนะฮะ ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพนะฮะ นี่มาถึงก็ ให้เปิดกาชาเลยครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมแบบรวมอนิเมะนะแต่ภาพนี่คือเป็นพิกเซลนะฮะ นี่เบลเบลน่ารักน่ารัก มีหลายแบบเยอะนะครับผม มาเล่นแล้วจะรู้เลยว่ามีตัวเกมอะไรบ้างนะประมาณนั้น เมะเรื่องไหนบ้างนะเพียบเลยนะ เข้าท่าไหม นี่เป็นไง สมัยก่อนถ้ามีอย่างนี้นะโอ้โห รับรองคนแม่งเล่นกระจุยนะ สมัยยุคผม 90 พิกเซลอย่างนี้นะสวยเลยนะ มันมีแต่ผ่านด่านสมัยก่อนนะอันนี้โอ้โหถ้าเล่นอย่างนี้สนุกเลย ออนไลน์ด้วยนะฮะอันนี้ก็รับอาวุธนะครับผม นี่บรรยากาศเป็นพิกเซลน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะฮะ โดนใจคนที่ชอบเล่นพิกเซลแน่นอนนะฮะบอกได้เลย อันนี้ก็เอาตัวละครออกมานะครับผม ฟิวชั่น แล้วก็แจกโค้ดเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นกันนะผม เราใส่วุธไปนะตัวนี้ นี่มาโอ้โหเพียบเลยดูเลย เห็นอยู่เนาะ ไม่ต้องอธิบายมัน มีเมะไหนบ้างนะ มันจะวิ่งเก็บกล่องไอเทมของมันเองแล้วก็เราก็ นี่จัดทีมต่อสู้ตรงนี้นะผม ไปเยี่ยงเนี่ย skill ก็อลังการอยู่นะ ไม่ใช่พิกเซล กระโหลกกะลานะครับผมเนี่ย สวยด้วยนะ ภาษาไทยไม่น่าจะมีนะ เพราะมันเป็น store นอกเนาะ รับไปนะฮะ ได้เปิดกระชายอีกครั้งนะครับผม โอ้ยนี่น่าจะเป็นตัวฮิวนะฮะ อันนี้ตัวนั้นมาจาก Fairy Tail นะถ้าผมจำไม่ผิด นี่อันนี้ก็ รับของไปนะผม กล่อง AFK นะก็ทำที่ตามก็สอนนะครับผมไม่ยากหรอกนะ ไปเยี่ยง โหเตะทีเดียวตายเลยวะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธเทพอะเนาะประมาณนั้นนะ นี่ตัวฮิวจริงๆด้วยครับแจกครบเครื่องนะ damage ตัวฮิวนะ ซุยฟง ไอ้นี่ จำชื่อไม่ได้ ถือว่าแจกดีนะครับเล่นได้ช่วงต้นๆแล้วก็พอเราได้ตัวละครแล้วค่อยเปลี่ยน นี่มันจะวิ่งเก็บกล่องไอเทมของมันเอง แล้วก็มีหน้าที่ หาอาวุธเนี่ยอัพตัวละครจากทีมต่อสู้นี่ ตัวตีหมูต้องเอาไว้นะมี buff เผาด้วยนะเนี่ยกดให้ดูอยู่นะผมเนี่ย buff เผามีแสงมืดด้วยนะผม โหมีหยำฉาด้วย <laughs> มาครบอยู่นะ หลักๆมาครบอยู่นะ นี่อันนี้ก็ อ๋อตรงตะกี้เป็นตัว ไว้อัพตัวละครเรานะ อันนี้ยืนหน้าได้ก็อัพไปเลยนะสัก30ก็ได้ หรือไม่ก็หาตีหมู่ก็ได้นะผม อันนี้ก็ artifact นะมีอยู่นะ โหดูไอตัวนี้หัวแม่งหยิกๆด้วย โอ้แบบพิกเซลแบบพิกเซลแบบพิกเซลจริงๆเนี่ย แต่ skill มันอลังการอยู่นะ แบบคลาสสิกจริงๆเลยอันเนี้ย ไปใส่โค้ดได้แล้วครับผม เดี๋ยวมาดูว่าใส่โค้ดได้อะไรบ้างนะครับผม ตอนแรกผมตกใจนะเซิร์ฟ1016ไม่ใช่นะแม่งเป็นเซิร์ฟ16นะตรงนี้ มันติด 1,000 มาจากไหนกันไม่รู้ เอาละฮะเดี๋ยวดูโค้ด โอ้ยาวมากเพื่อนๆไปใส่กันนะเพราะว่าผม ใส่ให้ดูคร่าวๆมีอะไรบ้างนะสัก 5-6 โค้ดนะ นี่ได้มิสเตอร์ทูครับผม เงิน EXP นะฮะเพชร ประมาณนั้น โอ้โค้ดแรกกับมิสเตอร์ทูเลย โค้ดที่2นะผม ผมว่าเชิง น่าจะแจกเยอะผมดูทรงนะ นี่อะไรไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เล่นนะ ไอเทมต่างๆก็ยังไม่ชินนะผม ใส่ไปก่อนครับใส่ไปก่อน ได้อีกแล้ว 500,000 โค้ดที่4นะครับผม เฮ้ยไอ้ตู้นี้น่าจะเป็นตั๋วใบกระชานะผมว่า โค้ดที่5นะครับ ใส่ให้หมดเลยไหม อยากเปิดเหมือนกันแหละ โค้ดที่5 10นะ ใส่ให้หมดเลยเนาะ จะได้รู้นะฮะ เดี๋ยวน้องๆมาดูคลิปจะได้ว่าเฮ้ยมันมีโอ้โหเยอะจังพี่ผม โหลดมาเล่นบ้าง นี่20เลยโค้ดที่6นะฮะ โค้ดที่7ช้าหน่อยนะ น่าจะเป็นใบกระชาผมว่านะ โค้ดที่8โอ้โหอันนี้ได้2ได้เพชรด้วย โค้ดที่9นะฮะ อันนี้พอคืออยู่นะครับผม เพชรนะ แต่ตามจริงเราต้องการใบกระชา โอ้โหนี่อะไรไม่รู้นะฮะแดงๆ artifact หรือสักอย่าง summon ticket อะไรไม่รู้นะครับผม อันนี้พิกเซล6688โอเคนะ อันนี้ใส่ง่ายอยู่ เพชรนะครับผม เพชรแล้วครับ <laughs> เริ่มจะไม่มาแล้วครับ ถ้าเป็นตั๋วจริงนี่คือสวยเลยนะ โค้ดที่12นะครับผม ได้5นะครับผม โค้ดที่13ช่วงนี้ลงเกมใหม่ดึกหน่อยนะเพราะว่า ติดเล่นเกมนั้นเลยฮะรวมอนิเมะ วินิเศษ5ดาวนะฮะ โอเคโค้ดทั้งหมด 14 โค้ดประมาณนี้นะมาดูกันว่า เปิดตู้จริงไหม นั่นแม่งตั๋วจริงๆครับใช่ตั๋วนะครับผมเนี่ย มีได้ทั้งหมด63ใบนะครับผมโอ้โหเปิดจุกเลย ก็เช็คดูว่า โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยสวยอยู่นะเดี๋ยวต้องเอาไปลงดูนะ โอ้ได้มา2ตัวนะครับผม ตัวทอง2ตัว นารูโตะอะไรไม่รู้เป็นปีศาจนะ อันนี้ไม่ได้ครับผม ถ้าได้จะมี4 skill แล้วเป็นขอบทอง เมื่อกี้เห็นแวบๆได้มา3ตัว หมดกันงานนี้ <laughs> หมดกันงานนี้ได้ไม่กี่ตัวนะผม เอาละเดี๋ยวลองลงสนามดูนะครับผม เอาออกไปเลยให้หมดนะฮะ เอาคูรินเป็นตัวทองเหรอวะ ลองดูครับผม คูรินโอ้แรง โอ้โหปีศาจโคตรแรงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ gameplay นะใครชอบพิกเซลไม่ควรพลาดนะเอาไปเล่นกันสนุกกับโค้ช นะครับผมประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม